สำบายดีครับพี่น้องฮะมาพอพี่พอน้องมื้อนี้ตรงกับวันที่ 21 เดือนยังกันละ
เดือนมิถุนาจ้ะ
<laughs> 21 มิถุนายน 2568 นะครับผู้ลงคนกันสิว่าเอาคืออ้วนแต่เท่านี้เดี๋ยวนี้คืออ้วน <laughs> อ้วนครับพี่น้องนะครับ อัน ข่อยไม่ได้ตัดหญ้าหลายคือเก่าแล้วข่อยขายกล้วยตัวข่อยขายกล้วยขาดเทือนเหลือเมียกับลูกนะครับเหลือกล้วยเมียกับลูกนะครับตัดหญ้าบ่หลายบัดนี้เป็นหูบสีมีอ้วนมีสินมีหนังจักหน่อยเอาเข้าเรื่องเขานะครับเมื่อนี้เอาใจสายขี้ที่มักม่วนครับพี่น้องนะครับเอาใจสายขี้ถี่มักม่วนนะครับอยากซื้อหน่อยๆเจ้าไว้อยากได้ของดีๆ นะครับว่าอยากใจหลายนะครับเอามาเบิ่งน้ำกันนะครับ สิคือข่อยเว้าสิตัวไอเหรียญหรือตัวไอหลีมันจะว่าเจ้นะครับเป็นอีซู NPR ตัวนี้เป็น115แรงนะครับเป็นรถห้างนะครับเป็นเครื่อง CBD เป็นของแท้แน่นอนนะครับพี่น้องนะครับจดทะเบียนแรกเริ่มเดิมที่ 2536 รถคันนี้นะครับจดปี 36 นะครับเป็นตัว NPR 59LU 5 โค้ด M แล้วเป็น M แล้วนะครับแต่ยังไม่ใช่ FM นะครับเป็น หลังเป็น F แล้วนะครับเฟื่องไทยหลังหำใหญ่แล้วนะครับพี่น้องเอามาเบิ่งน้ำกัน เดี๋ยวพันสิถาม <laughs> ว่าที่มักมวนนี่หลายบันไดราคานะครับราคาคันนี้โกตุกฟังดีๆนะครับโกตุกเปิดให้พี่ให้น้องได้พิจารณานำกันในราคา 185,000 บาทนะครับครับแบบนี้นะครับครับแบบนี้นะครับกันซนของอำนาจศิลป์บ้านไผ่ขอนแก่นนะครับหมวกจากทับสแกนะครับรถคันนี้ นะครับ แรกเริ่มเดิมที่เอามาจากนองนุงนะครับออกมาจากอูจ้าบอมน้องกรุงศรี <laughs> นี่ <laughs> รถบักจ้าบอมออกจากบักจ้าบอมรถคันนี้นี่เสือมันยังติดมอพอวอยู่นี่เอาโอเคมาเบิ่งน้ำกัน นะครับ สีสันวนะนะครับเห็ดมาแล้วเมื่อเป็น10 ปีแล้วล่ะดูท่าทางนะครับเห็ดมาเป็น10 ปีแล้วล่ะเอาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องนะครับเก่งภายในนะครับบ่มีหม่องแตกหม่องหักนะครับยังอยู่ครบทุกชิ้นนะครับแต่ว่าอันนี้ นะครับอันตัวนี้นะครับเขาจะเชื่อมเป็นเหล็กนะครับเชื่อมเป็นเหล็กนะหมุนแบบง่ายๆเลย นะครับตัวนี้นะครับ เพื่อนนะครับเพื่อนเก๋งนะครับเพื่อนเก๋งกับประมาณนี้นะครับมีทะลุตรงจุดนั่นนะครับทะลุตรงจุดนั่นเด้อนะครับพี่น้องนะครับเบื้องน้ำกันนะครับให้ แก่งให้ขาวนะครับ เพื่อความบริสุทธิ์ใจ นะครับ นี่นะครับสติกเกอร์ยังเดิมโรงงานนะครับ เก๋งภายในบ่มีหม่องแตกหม่องหักนะครับ พี่น้องนะครับ สิ่งที่ขาดหายไปก็คือบุหลังคาตัวนี้นะครับหลังคาตัวนี้บ่มีนะครับบ่มีผ่านะครับ พี่น้องจัดการเอาในราคานี้โกตุกขายตัดให้พี่น้องในสภาพนี้เลยนะครับนะครับยางเป็น 825 R16 นะครับยางเป็น 825 R16 ยางใหม่เป็นดีสโตนนะครับยางหนาเด้อนะครับเอาเบิ่งน้ำกันนะครับ ขอบกระบะนะครับ ขอบกระบะบ่ผุบ่พังนะครับ ขอบกระบะนะครับ ขอบกระบะไม่มีผุมีพังนะครับ ดูนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ทั้งสองก้อน นะครับ เป็นแบตใหม่ทั้งสองก้อนนะครับ เบรกเสริมหม้อลมมาแล้วเรียบร้อย มีหม้อลมมีซาลาเปาแล้วเรียบร้อยนะครับ พี่น้องนะครับคัสซี่นะครับคัสซี่นะครับ เบื้องข้างนอกถือว่าสวยมาก นะครับ เบื้องข้างในถือว่าพอใส่ นะครับ คือรถแสนกว่าบาทพี่น้อง กูตุกบอกพี่น้องเลยว่า จะให้เต็มร้อยมันเป็นไปไม่ได้รถใส่งานมา30กว่าปีมันมีคำว่าเต็มร้อยนะครับกสิมีตำหนิมีจุดบอดจุดดีจุดด้อยในส่วนของเขาในตัวของเขานะครับเดี๋ยวเอามาบางอย่าง ข้างหลังเป็นเรเดียนแบบที่ไม่มียางในนะครับ สวยมากเป็นยางใหม่ สติกเกอร์ยังไม่ทันได้แกะออกหมดเลยนี่พี่น้องเห็นปะไม่ขนาดใดมูเจ้าเบิ่งเลย สติกเกอร์ตัวนี้ยังไม่ทันได้แกะเลย แต่จะใส่มาแลนไปสารคามสองเทียแล้วว่ะ นะครับตั้งแต่ใส่ยางมาที่แลนไปสารคามสองเทียเป็นแบบเรเดียน นะครับ เป็นยางเรเดียนนะครับ เป็น9.5 R 17.5 นะครับ ตัวนี้ไม่มียางในนะครับอ่ะมาเบิ่งน้ำกันนะครับ รอบคันนะครับ ด้านหลัง นะครับ มีปัดฝุ่นประมาณนี้นะครับ ปัดฝุ่นก็ประมาณนี้นะครับ พื้น มีแตกเป็นบางตัวนะครับ เบื้องพื้นนะครับยาวเขาไม่ไกลลงนะครับไปพื้นน้ำกันพื้นนี่มีทะลุเป็นบางจุดนะครับ ทะลุเพราะยังเพราะว่าเวลาเพิ่นไปขายมันนะครับ มันเอาขวดลงมาเลยทะลุพื้นนะครับคันพี่น้องเอาไปใช้แนะนำว่าปูด้วยเหล็กทับด้วยเหล็กแต่ตรงรางสวยนะครับอ่ะ มาทางนี้นะครับ ยาวมากนะครับ ด้านข้างกับประมาณนี้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับยางสวยทั้ง4เส้นยางหลัง สวยทั้ง6เส้นไม่ต้อง4เส้นนะครับถังน้ำมันไม่มีรอยกระแทกกระทันนะครับ หมอ ท่อพักนะครับ น่าจะเป็นของเสียไพบุญ นะครับนะของเสียไพบุญนี่นะครับ เสียไพบุญจตุรัสชัยภูมินี่นะซีแมนนะครับมันสีลาลาแล้ว แต่ว่าเสียงมันแมนอยู่นะครับ ไอตัวหนังสือมันลาลาแล้วนะครับอ่ะ ยาวมาทางพี่นะครับ ทางนี้กองดักน้ำนะครับ กองดีเซลกองอากาศอยู่ตำแหน่งเดียวกันนี่คือแบบฉบับของ รถห้างนะครับทางนี้ไหมลูก นะครับ เป็นกองดีเซลกองอากาศกองดักน้ำนะครับ อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนี่คือแบบฉบับของเขารถห้างนะครับอ้าวเก๋งภายในนะครับเก๋งภายในด้านฝั่งคนขับ ประมาณนี้นะพี่น้องเบิ้งน้ำกันนะครับกะประมาณนี้นะครับ มองนี้ก็ เจ้าของเดิมเพิ่นน่ะสิใส่ลำโพงมักมวนพอสมควรไอ้นี่อ่ะนะครับประตูปั๊บแก็บจะมาปันสาวสำหน่อยนี่ยืนตรงสวัสดีจ้านี่อ่ะเดี๋ยวกดตุกเสียเบิ้งเครื่องยนต์น้ำกัน ครับดูเครื่องยนต์น้ำกัน นะครับ เครื่องยนต์นะครับหัวเบามากนะครับใส่มือเดียวใส่มือเดียวดันขึ้นเลย ง่ายๆนี่นะครับพี่น้องนะครับเครื่องยนต์เป็น 4BD1 นะครับของแท้แน่นอนแบบฉบับรถห่างล่างกับท่านในล่างนะครับคอยอยากขายท่านตำท่านได้ซื้อผลหอยท่านได้ล่างรถก็ได้นะครับคันซี่นี่เหลี่ยมเมาเมาครับพี่น้อง นะครับคันซี่นี่เหลี่ยมเมาเมานะครับแต่ว่าข้างในจุดนี้นะครับมองซับได้เนี่ยมันสิมีสนิมแน่ นะครับสนิมกะสีประมาณจะคืบหนึ่งนะครับ นี่สนิมตัวนี้นะครับ สนิมตัวนี้นะครับเป็นง่างๆแน่นะเสร็จมาประมาณก็เครื่องนึงบ่มีอุปสรรคดอกบ่เป็นอุปสรรคกับการใส่งานแต่ว่าโกตุกจากซี่ให้พี่ให้น้องเบิ่งเพื่อความบริสุทธิ์ใจนะครับในการขายนะครับกะผู้ลางคนก็บ่ท่านได้มาเบิ่งรถนะครับก็อยากจองอยากเว้าก็อยากให้ เห็นจังจมให้กันบ่จมให้กันบ่เว้าให้กันที่หลังนะครับกับประมาณนี้นะครับก็ บ่เป็นอุปสรรคกับการใส่งานนะครับใส่จนตายปะ ก็บ่ขาดบ่หักนะครับเอาเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องน้ำกัน นะครับ บางนั้นนะลูก ได้ ตั้งระวังตรงไหม นะครับ นี่ เอาลงเสียงมันสีเงา แต่มันมีสายเงาอยู่ นะครับ นะครับ ลองรถแน่นอนให้ดีได้ หมุนรวยรวยรวย เห็นไหม รถคันละแสนกว่าบาทอ่ะ อ่ะ บอกเลยนะก่อนฉีบมันสีเงา นะครับ อ่ะเดี๋ยวพอเอาหัวลงอีกบาทกัน ฝนก็สิตกได้นี่บ่โดนบ่โดนบ่โดน เอาผู้ใดว่านเขาตุ้มตุ้มน้ำต้มเรามื้อเจ้า อ่ะ นะครับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้รถคันนี้ไปใส่ไปสอยนะครับ ขอบอกเลยว่าคุ้มเกินคุ้มนะครับพี่น้องนะครับกล้าเว้าเลยว่าคันละ300,000เครื่องก็บ่ดีปะนี่ นะครับ หัวเหออีหยังสีสันวันไหนอีหยังโกตุกได้มาบ่แพงนะครับ กับปันพี่ปันน้องไปใส่ไปสอยนะครับก็ว่าช่วงนี้นะครับกสิฮู้กันอยู่ดอกเศรษฐกิจสภาวะเศรษฐกิจบ่ดีนะครับเฮากับปันกันไปใส่ไปสอยนะครับ นี่บ่ออกจากใจจริงนะครับเด้อนะครับได้มาบ่สูงขายพี่ให้น้องบ่แพงคันใดมันแพงก็เอาไว้ก่อนนะครับ จอดไว้ซะก่อนนะครับคันว่ามันสูงมันแพงก็อย่าฟ้าวเอา เอาคันถึกไปใส่นะครับ พี่น้องนะครับก็อยากให้พี่ให้น้องได้ของถึกๆซื้อไปแล้วให้มันคุ้มค่ากับเงินบาทเงินเบี้ยของพี่ของน้องนะครับ ผู้ใดอยากได้รถคันนี้นะครับ ไปประกอบสัมมาอาชีพไปใส่ไปสอยในกิจการให้อ้อยให้มันนะครับ ผู้เป็นเกษตรกรขนงัวขนควายนะครับ ผู้เป็นพ่อค้าพ่อขายในร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ในร้านรับซื้อของเก่านะครับ สนจิตสนใจกับกิ้งกลางมหาโกตุกนะครับกับเบอร์โทรศัพท์ 0854468176 ครับไอ้ 0854468176 ครับ หรือนะครับกด GPS มาที่โกตุกเจริญยนต์นะครับโกตุกเจริญยนต์ตั้งอยู่ที่นะครับหมู่ที่ 5 ตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่ซอยเดียวกันกับสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับห่างจากถนนมิตรภาพประมาณ 26 กิโลนะครับห่างจากถนนมิตรภาพท่าพระประมาณ 26 กิโลนะครับอยู่ติดกับชายแดนระหว่างอำเภอโกสุมพิสัยกับจังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้พอพี่พอน้องไปเพียงสำนีขอกล่าวคำว่าสบายดีครับ